ตามไปเบิ่ง
บิว
โน้ตถ่ายนี่นะ ไม่โน้ตถ่ายนี่นะ
กีบบอกแล้ว
ฮะ
กีบบอกแล้วใจเย็น
ถ่ายด้วย
ออกได้อยู่หรอกช่องคลอดเปิดมากแล้ว
ได้นะ
ได้
ไม่เห็นเลย
ใช้เวลานิดนึงกำลังลื่น
กีบสีขาวด้วย
ตัวนี้ไม่กลัวมันไม่กลัวคนตัวนี้
ก็ดูสินะก็ดูสินะถ้าไม่ไม่ไม่กัดไม่กันมันก็กวนเนี่ย
มันยืนเอาออกเลยจับออกเลยไอ้เนี่ย
ควรเอาแพงโกล่าออกเลย เอาแพงโกล่าออก มันไปอีกแล้ว ไอ้บิว เอาไอ้ของยูเนียนเคให้ก่อนนะนะเพราะมันก็ไม่ได้เดือน ได้ไหม แกนแกน
ใช้คำว่าพอกันด้วยนะ ใช้คำว่าพอกันด้วย
มันลากเข้าให้มันตื่นแล้วมันก็ลังออก เขาบอกให้ไปเคลียร์เขาปล่อยตรงนั้นออก ให้ไปเคลียร์อะไร เขาบอกให้ไปเทแล้วปล่อยตรงนั้นออก
บอกแล้วไม่ต้องขายให้ตั้งเฝ้า
แลนเร็ว
อะไรอีกอะ
ออกแล้วออกแล้ว ออกแล้ว
ออกแล้ว
เออเข้าไปช่วยดึงแล้วก็ออกมาเช็ด ค่อยๆดึงมาเลย ดูขาด้วยนะ จะจะไม่ต้องเบ่งเยอะ ช่วยออกมาเลย
นั่นไงว่าแล้ว
ค่อยๆค่อยๆ เดี๋ยวให้ต้นไผ่ถ่ายก่อนอย่าเพิ่งเช็ดเดี๋ยวที่นะ เออออกเองได้อยู่เก่ง
ยังทำไมนิ่งอ่ะ
เช็ดหน้าโอ้โหจะนิ่งไงเพิ่งออกมา ก็อย่างนี้แหละเพิ่งออกมาก็นิ่งดูขาดินะ
เหมือนมันนี่เลย
ไม่ใช่มันออกตั้งเมื่อคืนเลยแล้วว่าน้ำข้ามแตกเนี่ย
อืม ก็เพิ่งถูกเยี่ยวเพิ่งแตก
เฮ้ยมันนิ่งจังเล่า
แม่ก็เช็ดปากส
แป๊บเดียวเช็ดก่อนิสักพักก็จะหายใจ
ตามไปเบิ่ง ตามไปเบิ่ง